เต้ยเองนะคะประสบปัญหาน้ำหนักขึ้นค่ะหลังจากที่อายุ 35 นะคะ โดยที่น้ำหนักมันก็ไม่ได้ขึ้นพรวดพราดค่ะ มันค่อยๆขึ้นจากการใช้ชีวิตของเรานะคะ แล้วก็การที่เรานั้นไม่ได้ใส่ใจเรื่องการออกกำลังกาย แล้วก็ enjoy กับการกินบุฟเฟ่เป็นอย่างมาก ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับเพจหลักสี่รีวิวกันอีกแล้วนะคะ เราไม่ได้พูดถึงเรื่องของการควบคุมน้ำหนักกันไปนานค่ะ วันนี้เลยจะมาแชร์ประสบการณ์เพิ่มเติมนะคะ คือเต้ยเองนะคะ ประสบปัญหาน้ำหนักขึ้นค่ะ หลังจากที่อายุ 35 นะคะ โดยที่น้ำหนักมันก็ไม่ได้ขึ้นพรวดพราดค่ะ มันค่อยๆขึ้นจากการใช้ชีวิตของเรานะคะ แล้วก็การที่เรานั้นไม่ได้ใส่ใจเรื่องการออกกำลังกาย แล้วก็ enjoy กับการกินบุฟเฟ่เป็นอย่างมากนะคะ พอช่วงที่อายุเข้า 38 ค่ะ ก็จริงๆเราตรวจร่างกายประจำปีทุกปีอยู่แล้วนะคะ แต่ช่วงที่ไปตรวจตอนที่อายุ 38 นะคะ คุณหมอก็บอกว่ามันเริ่มมีไขมันเกาะตับนิดหน่อยนะคะ อาจจะเป็นระดับหนึ่งค่ะ คุณหมอเลยแนะนำว่าเราหนักควรลดน้ำหนักแล้ว แล้วตอนนั้นนะคะ คุณหมอบอกว่าขอให้ลดน้ำหนักประมาณ 10 กิโลให้เหลือที่ประมาณ 55 กิโลนะคะ เราฟังก็ค่อนข้างตกใจกับ ตัวเลขที่คุณหมอให้มาเนอะโอ้ย 10 กิโลจะลดได้ไหม แต่คุณหมอก็แนะนำค่ะ เนื่องจากเราเป็นไขมันพอกตับเนอะ แล้วก็ ค่าไขมันที่มันโชว์นะคะ มันเป็นไขมันที่เกิดจากบุคคลที่ชอบรับประทานแป้งเป็นพิเศษ คือบอกเลยว่าเราเป็นคนชอบกินข้าวกินเส้น ข้าวเหนียว เส้นสปาเกตตี้ใดๆเนี่ยเราชอบมากเนาะ ก็คือคุณหมอบอกว่าให้เริ่มต้นง่ายๆนะคะ แบบไม่ซีเรียสก่อน เริ่มต้นจากการลดอาหารประเภทแป้งน้ำตาลนะคะ ไขมันของทอด แล้วที่ห้ามเด็ดขาดห้ามกินคือพวกครีมเทียมเนยเทียมต่างๆค่ะ คุณหมอให้งดเว้นไปเลยนะคะ เราก็เริ่มจากตรงนั้นค่ะ โดยที่ต้องบอกก่อนว่าเราเป็นคนที่ค่อนข้างเคร่งครัด ถ้าแพทย์สั่งอะไรมาเนาะ เราก็เลยงดอาหารประเภทนั้นนะคะ วางแผนการกินก็คือ ก็จะกินเป็นประเภทไข่ต้มนะคะ คุณหมอบอกว่าจริงๆให้ทานข้าวได้แต่ขอให้เป็นข้าวกล้อง แล้วก็ให้ทานแค่มื้อละครึ่งทัพพีนะคะ ในมื้อที่อยากกินจริงๆ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกกินเป็นมื้อเที่ยง ก็จะกินข้าวครึ่งทัพพีนะคะ โดยที่ตอนแรกเราก็วางแผนว่าช่วงเริ่มต้นตอนเช้าเรากินไข่ต้ม 2 ใบนะคะ แล้วกลางวันก็คืออาจจะกินข้าวกับเกาเหลาหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ แต่ว่าเป็นมื้ออาหารปกติที่ไม่ได้มีพวกของทอดนะคะ แล้วก็มีไขมันใดๆมากมายนะคะ ก็จะกินเป็นแบบพวกเกาเหลา เป็นต้มจืดพวกนี้ค่ะ เป็นหลัก ส่วนตอนเย็นก็จะกินสลัดกับอกไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในช่วงเริ่มแรกเนอะ เพราะว่าเคยกินอาหารเยอะมากๆมาก่อนจะให้งดมื้อเย็นเลย ก็บอกตรงๆว่ายังทำไม่ได้นะคะ หลังจากทำตามที่คุณหมอบอกก็คือกินประมาณนี้ค่ะ น้ำหนักก็ลงไปได้ประมาณ 5 โล ทีนี้พอลงไป 5 โลและเหลือประมาณ 59 60อะค่ะ มันเริ่มถึงทางตัน เริ่มแบบทำแบบนี้ไม่ลงแล้ว เราก็เลย เราเริ่มที่จะ งดมื้อเย็นโดยการที่กินแค่โยเกิร์ต1กระป๋องนะคะ ทำแบบนั้นมาอีกสักระยะหนึ่ง น้ำหนักก็ลงค่ะ แต่ว่าลงแบบแค่โล2โลและปริ่มปริ่มจะ55แล้ว เราก็ไปต่อไม่ได้ค่ะ มันหยุดอยู่แค่นั้น เราก็เอ๊ะจะทำยังไงดีนะ เริ่มเครียดแล้ว เพราะว่าพอลดน้ำหนักแล้วเนี่ยค่ะ เริ่มกลับมาใส่เสื้อผ้าที่แบบมันดูดีขึ้น ก็เลยเริ่มแบบมีความสุขกับตัวเองถ้าจะลดน้ำหนักได้มากกว่านี้ เพราะจริงๆเนี่ยเคยน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 45-46 แล้วตอนนั้น enjoy กับการใช้ชีวิตในเรื่องของการแต่งตัวมากนะคะ แล้วก็หลังจากที่อ้วนมันหาเสื้อผ้าใส่ยากก็เลยแบบว่าปล่อยตัวปล่อยเซอร์ก็คือใส่แบบ เสื้อผ้าง่ายๆหลวมๆไปทำงานนะคะ แต่พอน้ำหนักมันเริ่มลงมาเราเริ่มมาแต่งตัวได้ประมาณนึงเนาะ แต่ถ่ายรูปมาก็ยังดูแบบตัวใหญ่อยู่นะ ยังไม่ได้แบบพอใจขนาดนั้น ก็เลยอยากจะ challenge ตัวเองให้ลดน้ำหนักได้เพิ่มขึ้นค่ะ แต่มาเจอทางตันว่าเฮ้ยมาถึงจุดนี้น้ำหนักมันไม่ลงแล้ว เราทำยังไงเพิ่มเติมได้บ้างนะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็เลยกลับมาเริ่มมองตัวเองอีกว่าเราทำอะไรที่แบบมันพลาดไปไหม หรือเราปรับปรุงรูทีนการกินของเรายังไงได้บ้างนะคะ เนื่องจากเริ่มต้นนะคะ เราเริ่มต้นจากการมุ่งเน้นการกินโปรตีน แล้วก็คุมแคลใช่ไหมคะ มันทำให้เราเนี่ยได้ปริมาณโปรตีนไม่เพียงพอในแต่ละวันค่ะ ซึ่งมีผลกับการเผาผลาญแคลอรี่เช่นกันนะคะ อันนี้ก็คือไปอ่านจากงานวิจัยมาเนาะ แต่สิ่งที่ เราประสบเพิ่มเติมจากนั้นก็คือเรามีอาการผมร่วงด้วยค่ะ ผมร่วงหนักมากจากเคยเป็นคนแบบผมหนามาก ช่างทำผมบ่นตลอดเวลาที่แบบไปดัดผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอนนี้ก็คือผม ตอนนั้นไม่ใช่ตอนนี้ ตอนนั้นผมก็คือร่วงเยอะมาก ขนาดแม่บ้านที่ทำงานนะคะ เอ่ยปากเลยว่าผมเราร่วงเยอะมากเลยนะ ตอนนั้นเราเป็นคิดว่าเป็นเพราะวัยของเราที่เพิ่มขึ้นค่ะ แต่หลังจากเราดูข้อมูล ของการลดอาหารการลดน้ำหนักและการได้รับโปรตีนไม่เพียงพอจุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งค่ะที่เกี่ยวข้องด้วยก็คือเรื่องของผมร่วงนะคะ แต่ว่าตอนนี้ ผมกลับมาขึ้นแล้วนะคะ มีลูกผมขึ้นเยอะแยะเลยค่ะ ทีนี้เราก็เลยมาจริงจังศึกษาว่าปริมาณโปรตีนที่เราควรได้รับในแต่ละวันนะคะ มันควรจะประมาณเท่าไหร่เนาะ เราก็ไปเจอค่ะ มันมีสูตรคำนวณอย่างง่ายก็คือว่าปริมาณโปรตีนที่เราต้องการในแต่ละวันนะคะ ให้เอาน้ำหนักตัวเราปัจจุบันนะคะ แล้วคูณด้วย 0.8 อย่างเช่นว่าเต้ยนะคะ น้ำหนักตอนนี้ 46 ใช่ไหมคะ คูณด้วย 0.8 เข้าไป ก็คือเขาแนะนำว่าให้ทานประมาณ 36.8 กรัมนะคะ แต่ทีนี้มันก็ขึ้นกับ มวลน้ำหนักมวลกล้ามเนื้อของร่างกายแต่ละคนและการใช้ชีวิตด้วย ซึ่งข้อมูลวิจัยค่ะ เขาก็มีแนะนำไว้ว่าสำหรับผู้ชายที่ไม่ออกกำลังกายเลยนะคะ ควรได้รับโปรตีนประมาณวันละ 56 กรัม แต่สำหรับสุภาพสตรีผู้หญิงอย่างดิฉันที่ไม่ค่อยออกกำลังกายเลยนะคะ ควรได้รับโปรตีนประมาณ 46 กรัมต่อวันค่ะ ซึ่งนะคะมาพูดถึงอาหารแต่ละประเภทว่ามีแคลอรี่และโปรตีนยังไงบ้างนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเนื้อไก่ 100 กรัมนะคะ จะมีโปรตีน 23 กรัม ซึ่งมาด้วย 110 กิโลแคลอรี่ เนื้อหมู 100 กรัมนะคะ มีโปรตีน 19.6 กรัมค่ะ แล้วก็มากับโปรตีน 108 กิโลแคลอรี่ค่ะ เนื้อปลา 100 กรัมนะคะ มีโปรตีน 18.3 กรัมค่ะ กิโลแคลอรี่อยู่ที่ 90 กิโลแคลอรี่นะคะ ไข่ไก่ 1 ฟองนะคะ ปริมาณโปรตีน 7 กรัมค่ะ มีแคลอรี่ทั้งหมด 80 กิโลแคลอรี่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรารับประทานอาหารปกตินะคะ แล้วต้องการปริมาณโปรตีนที่ได้ให้ครบถ้วนเนี่ย เราก็ อาจจะต้อง กินอาหารที่มีกิโลแคลอรี่ใน 1 วันค่อนข้างเยอะ มันก็เลยย้อนแย้งกับคนที่ กินอาหารประเภทโปรตีนโดยที่ควบคุมแคลอรี่ไปด้วย เลยเป็นที่มาว่าถ้าเราคุมแคลอย่างเคร่งครัดอะค่ะร่างกายเราอาจจะได้รับโปรตีนในปริมาณที่ไม่เพียงพอนะคะ เราก็เลยเริ่มมองหาโปรตีนประเภทอื่นๆ เสริมเข้ามานะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะมีงานวิจัยนะคะ บอกว่าโปรตีนช่วยส่งเสริมการลดน้ำหนัก และป้องกันไม่ให้น้ำหนักกลับมาขึ้นอีกค่ะ โปรตีนเป็นสารอาหารสำคัญในการลดน้ำหนัก อย่างที่เพื่อนๆรู้กันดีว่าอาจจะจำเป็นจะต้องได้รับปริมาณแคลอรี่ที่น้อยกว่าร่างกายเผาผลาญในแต่ละวันน้ำหนักจึงจะลดใช่ไหมคะ โดยวิทยาศาสตร์นะคะ ได้ค้นพบว่าโปรตีนนะคะช่วยเพิ่มการเผาผลาญแคลอรี่ โดยจะไปเร่งอัตราการเผาผลาญพลังงานและช่วยลดความอยากอาหารได้ด้วย มีการค้นพบว่าโปรตีนจำนวน 25-30% ของแคลอรี่ที่เราได้รับในแต่ละวัน จะช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญได้ 80-100 แคลอรี่ต่อวัน เมื่อเทียบกับการทานอาหารโดยที่ไม่ได้เน้นโปรตีนนะคะ และสิ่งสำคัญที่สุดค่ะ โปรตีนช่วยลดความอยากอาหารทำให้เราเนี่ยทานอาหารได้น้อยลง และได้รับแคลอรี่น้อยลงไปด้วย โปรตีนจะทำให้เรารู้สึกอิ่มได้มากกว่าไขมันและคาร์โบไฮเดรตอีกด้วยค่ะ มีการวิจัยพบว่ากลุ่มผู้ชายที่ได้รับโปรตีนจำนวน 25% ของแคลอรี่ที่ได้รับในแต่ละวันนะคะ จะรู้สึกอิ่มมากขึ้น และมีความอยากอาหารอยากทานของเล่นในตอนกลางคืนเนี่ยลดน้อยลง สามารถลดความคิดครอบงำถึงความอยากอาหารได้อีกถึง 60% อันนี้ขอแชร์ส่วนตัวนะคะ เป็นโรคจิตค่ะ ชอบดูคลิปมุกบังเกาหลีอะค่ะ ที่เขาทานเยอะๆๆๆๆตอนกลางคืนก่อนนอนค่ะ รู้สึกมีความสุขยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก หลังจากที่ดูแล้วนะ คือเราตอนนี้ก็คือทานโปรตีนเป็นมื้อเย็นเป็นปกติใช่ไหมคะ เราเนี่ยหลังจากดูคลิปแล้วอะค่ะ ก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากลุกขึ้นมาทานอย่างอื่น ถ้าเทียบกันกับแฟนที่ดูอยู่ข้างๆกันนะคะ เขาดูด้วยได้ไม่ถึง5นาที เขาก็ต้องลุกออกไปกินขนมกรุบขนมกรอบอะไรของเขาเนาะ ตัวนี้ก็เลยเป็น เพิ่งมาอ่านเจอทีหลังก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องจริง เพราะว่าเราอะก็คือ ประสบกับตัวเองเลย คือเราสามารถที่ดูคลิปมุกบังก่อนนอนได้โดยที่ไม่มีปัญหาใดๆในเรื่องของความอยากอาหารนะคะ แล้วก็ยังมีงานวิจัยในกลุ่มผู้หญิงที่ได้รับโปรตีน 30% ของปริมาณแคลอรี่ในแต่ละวันพบว่าเธอทานอาหารน้อยลง 441 แคลอรี่ และสามารถลดน้ำหนักได้ถึง 4.98 กิโลภายใน 12 สัปดาห์ เพียงแค่เพิ่มจำนวนโปรตีนเข้าไปในมื้ออาหารเท่านั้นเองนะคะ แต่โปรตีนนะคะไม่ได้ช่วยเรื่องการลดน้ำหนักเท่านั้น ยังช่วยป้องกันไม่ให้น้ำหนักกลับมาเพิ่มอีกด้วย โดยมีงานวิจัยพบว่าถ้าผู้ที่ทดลองนะคะที่ทานอาหารประเภทโปรตีนเนี่ย 15-18% ในปริมาณแคลอรี่ที่ได้รับในแต่ละวันนะคะ จะช่วยป้องกันไม่ให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นได้ถึง 50% ของผู้ทดลองเลยนะคะ ค่ะ กลับมาพูดถึงตัวเต้ยเองกันบ้างนะคะ หลังจากที่การลดน้ำหนักนะคะ หยุดชะงักไปก็คือน้ำหนักเนี่ยไม่สามารถลงไปได้อีกเนาะ เราก็เลยมองหาโปรตีนจากแหล่งอื่น เพราะว่าเราเป็นคนไม่ค่อยชอบทานผักค่ะ แล้วตอนนั้นเองเนี่ยก็ยังไม่ได้แบบอ่านงานวิจัยอะไรมากมายเนาะ ยังไม่รู้ว่าการทานโปรตีนเนี่ยมัน ช่วยเรื่องการลดน้ำหนักด้วย แล้วก็ช่วยไม่ให้น้ำหนักกลับมาขึ้นอีกได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือหลังจากที่ลดน้ำหนักมาระยะหนึ่งแล้วเนี่ย พอน้ำหนักไม่กลับมาขึ้นอีกนะคะ ก็เลยเพิ่งมาได้อ่านเจอตอนหลังก็เลยอยากจะมาแชร์เพื่อนๆทราบค่ะว่าหลังจากที่ลดน้ำหนักมาแล้ว2ปีน้ำหนักไม่กลับมาโยโย่หรือว่าเด้งกลับขึ้นมาอ้วนอีกนะคะ มันเกิดจากสาเหตุอะไร อันนี้เราเพิ่งมาอ่านเจอเหมือนกัน เนื่องจากเราเน้นการกินโปรตีนเป็นหลักนั่นเองนะคะ ทำให้น้ำหนักไม่กลับขึ้นมาอีก ทีนี้กลับมาพูดถึงตอนนั้นบ้างว่า เอ๊ะ แล้วพอน้ำหนักหยุดไปเนี่ย แล้วเราพยายามหาแหล่งโปรตีนอื่นเพิ่มเติม เนื่องจากว่าโปรตีนที่เรากินเข้าไปแคลมันเยอะ มันก็เลยย้อนแย้งกับการที่เราควบคุมน้ำหนักใช่ไหมคะ เราก็เลยเริ่มต้นจากการรับประทานเวย์ ค่ะ ทีนี้การกินเวย์ของเราอะค่ะ มันมีปัญหาเรื่องของการคลื่นไส้นะคะ ค่อนข้างคลื่นไส้มาก เคยนั่งทำงานแล้วก็แบบว่า อยากจะออกอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยรู้สึกว่ามันทรมานนิดนึง แล้วก็มีปัญหาเรื่องถ่ายไม่ออก เคยถ่ายไม่ออกแบบสุดๆ 7 วันนะคะ ตอนนั้นก็ไปเสิร์ชในพันทิป Google หานะว่าทำไมลดน้ำหนักแล้วถ่ายไม่ออก เพราะว่าปกติอะค่ะ ตอนที่น้ำหนักแบบเยอะหรือว่าก่อนหน้าจะลดน้ำหนัก ก่อนหน้าที่จะอ้วนนะ ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการถ่ายไม่ออก ก็คือเป็นคนถ่ายทุกวันปกติ แต่พอมาเริ่มลดน้ำหนักอะค่ะ ถ่ายไม่ออกเลยค่ะ ก็เลยพบว่า ตัวโปรตีนที่กินโปรตีนเวย์พวกนี้ค่ะ ก็คือมันทำให้เราถ่ายยากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ประกอบกับว่าเป็นคนไม่ได้ค่อยกินผักมากด้วยค่ะ ก็อาจจะทำให้ ถ่ายยาก แต่ว่าตอนนั้นที่ลดน้ำหนักก็คืออย่างน้อย1มื้อ <laughs> ก็คือช่วงมื้อกลางวันก็คือจะกินอกไก่กับสลัดใช่ไหมคะ ก็คืออันเนี้ยก็ถือว่าได้รับผักกินผักเยอะกว่าตอนก่อนลดน้ำหนักด้วยซ้ำ เราก็มองว่าเราก็กินอาหารประเภทไฟเบอร์มากขึ้น แต่ว่าเราถ่ายยากขึ้นเราก็ไม่แน่ใจ มันก็มีคนในพันทิปแชร์ว่ามันเป็นเพราะว่าเราทานอาหารน้อยลงนั่นเอง ทำให้แบบ ปริมาณอุนจิของเรามันน้อย มันก็เลยแบบว่าต้องรอเวลารวมตัวกันแบบหลายวันกว่าจะออกมานะคะ ซึ่งตอนนั้นเราก็เชื่อตามนั้นค่ะ ค่ะทีนี้พอหลังจากที่เราทานเวย์ไม่ได้เราคลื่นไส้ใช่ไหมคะเราก็เลยพยายามหาแหล่งโปรตีนทดแทนอื่นนะคะเราก็เลยไปเจอข้อมูลว่าลอง โปรตีนจากพืชดู แล้วก็พอดีเพื่อนเราค่ะขายตัวโปรตีนเชคอเดล่าอยู่นะคะซึ่งเป็นโปรตีนจากพืชเราก็เลยงั้นลองอันนี้ดีกว่า ตอนที่เริ่มกินอเดล่านะคะตัวนี้เต้ยกินแล้วไม่มีปัญหาเรื่องคลื่นไส้นะคะเขาสกัดโปรตีนจากถั่วเหลืองถั่วลันเตาเป็นหลักค่ะโดยที่มีเวย์โปรตีนผสมมาด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็อเดล่าเนี่ยเขาเคลมว่าเขาสามารถทดแทนอาหารได้1มื้อเลยเพราะเขาใส่สารอาหารที่จำเป็นกับร่างกายมาด้วยนะคะก็คือพวกวิตามิน A D E K A D E K รวมทั้ง E B C นะคะก็คือเขาใส่วิตามินมาให้ครบนะคะและเขาก็ยังเอาใจสาวๆด้วยการใส่คอลลาเจนเปปไทด์จากปลามาให้ด้วยเนาะเพื่อทำให้ผิวเรานะคะดีขึ้นนะคะโดยที่เขานั้นข้อนี้สำคัญมากเขาไม่ลืมที่จะใส่ใยอาหารมาช่วยเหลือเราอีก 2.74 กรัมนะคะตัวนี้ก็คือช่วยลดปัญหาการถ่ายยากลงไปได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะ หลังเริ่มหันมากินอเดล่าแล้วเนี่ยแทนมื้ออาหารนะคะบางวันเนี่ยเต้ยก็กินทดแทน1มื้อคือมื้อเย็นในวันที่แบบเราไปทำงานเนาะตอนเช้าเราก็ไม่ได้กินอะไรเยอะมากกลางวันเราก็กินอาหารที่แบบคุมน้ำหนักอยู่แล้วเนาะตอนเย็นก็กินโปรตีนนะคะแต่ว่าวันไหนเนี่ยที่แบบเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยอาจจะมีออกไปกินข้าวนอกบ้านบ้างนะคะโดยที่อาจจะกินมื้อกลางวันค่อนข้างหนักก็จะกินโปรตีนเชคอเดล่าเนี่ย2ครั้งเลยเนาะ ก็หลังจากเริ่มวันนั้นจนถึงวันนี้นะคะน้ำหนักก็ลดลงมาเรื่อยๆค่ะจนตอนนี้ลดได้เหลืออยู่ที่ประมาณ 45-46 โลแล้วก็คือ total รวมทั้งหมดแล้วอะค่ะก็คือลดมาได้ 20 กิโลแล้วค่ะ นะคะตัวนี้ก็เลยค่อนข้างประสบความสำเร็จแล้วก็มีคนถามเข้ามาเยอะตอนแรกนะคะไม่ได้ขายเนาะกินเองอย่างเดียวค่ะทีนี้พอแบบมีคนถามเยอะมีคนปรึกษาเยอะว่าเอ้ยลดน้ำหนักยังไงอะเราก็เริ่มแชร์เยอะขึ้นใช่ไหมว่าเอ้ยเรากินอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยงั้นเราก็ขายเลยละกันเพราะว่าเพื่อนเราอะค่ะเป็นตัวแทนอยู่แล้วด้วยเนาะเราก็เลยไปเป็น ส่วนหนึ่งของทีมเขาค่ะในการขายโปรตีนเชคอเดล่าเนาะเพราะว่าลองมาเองแล้วน้ำหนักลดจริงแล้วก็ น้ำหนักลดอย่างต่อเนื่อง นะคะช่วงแรกๆเนี่ยที่แบบ น้ำหนักลดเหลือ45แล้วค่ะก็หยุดกินไปพักนึงเพราะรู้สึกว่าพอใจแล้วหยุดกิน แล้วก็กลับมาใช้ชีวิตปกติน้ำหนักก็ไม่ได้เพิ่มเติมขึ้นมาเนาะแต่อย่างที่บอกค่ะเราเริ่มใช้ชีวิตจริงจังกับการรับประทานโปรตีนเนาะเพราะว่าเรารู้ว่าบางทีถ้าร่างกายเราขาดโปรตีนอ่ะมันเกิดเอฟเฟกต์อะไรบ้างเช่นเราเคยผมร่วงมาก่อนเนาะแล้วเราก็ยังกังวลเพราะว่าเรายังไม่ได้ไปตรวจสุขภาพประจำปีอีกเรากลัวว่าถ้าเรากลับมากินแป้งกินของทอดเยอะๆค่ะมันจะทำให้ ตับเรามีปัญหาอีกอะค่ะเราก็เลยกลับมากินอีกครั้งหนึ่งค่ะซึ่งตอนนี้เป็นช่วงที่ดีมากๆเนอะเพราะว่าตอนเราใช้โปรตีนตัวนี้ค่ะ Adella เนี่ยเขามีรสเมลอนออกมาก่อนนะคะแต่ว่าณวันนี้เขาทำรสใหม่ล่าสุดออกมานะคะเป็นรสดาร์กช็อกโกแลตค่ะสำหรับคนที่อาจจะแบบว่าไม่ค่อยชอบหวานมากเนอะแต่ว่าส่วนตัวแล้วค่ะเต้ยก็ยังคงกินทั้งสองรสอยู่เนอะแม้ว่าน้องคุณช็อกโกแลตเขาจะมาใหม่แล้วก็รสชาติอร่อยเข้มข้นมากนะคะ แล้วก็แถมยังหวานน้อยอีกด้วยแต่ไม่ต้องห่วงนะคะทั้งสองรสถึงจะมีความหวานยังไงนะคะก็ไม่ได้ทำมาจากน้ำตาลนะคะสารให้ความหวานไม่ได้มาจากน้ำตาลนะคะมาจากอินูลินค่ะทีนี้ทำไมถึงยังแบบว่า เลิกคลั่งไคล้ในตัวน้องเมลอนไม่ได้เพราะว่าคุณผู้หญิงทราบใช่ไหมคะว่าบางวันนะคะผู้หญิงอย่างเรายังต้องการกินของหวานอยู่ซึ่งน้องเมลอนเองเนี่ยหวานหอมมากๆค่ะเหมือนแบบถ้ากินแล้วจินตนาการถึงกินไอติม soft cream รสเมลอนนะคะมันก็คืออย่างนั้นเลยมันก็คือทดแทนความอยากของหวานได้บางวันถ้าอยากของหวานเนี่ยกินโปรตีนเชคทดแทนอาหารมื้อเย็นไปก็คือจบอะไม่ต้องการกินของหวานใดๆอีกเลยนะคะแต่ว่าบางวันเรารู้สึกว่าต้องการความเข้มนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะเราก็อาจจะแบบหยิบมาสลับเป็นรส dark choc บ้างนะคะเพราะว่า บางมื้อตอนเช้าๆค่ะเราอาจจะยังไม่ได้แบบอยากกินอะไรที่มันรสชาติหวานขนาดนั้นตัวนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์โดยที่มื้อเช้าอะค่ะเนื่องจากน้อง dark choc นะคะ เขาให้พลังงาน110กิโลแคลอรี่เท่านั้นเองนะคะเราก็เลยเลือกจะกินกับ นมอัลมอนด์รส unsweetened ค่ะโดยที่น้องนมอัลมอนด์เนี่ย มีพลังงานแค่อีก25กิโลแคลอรี่เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นกินเข้าไปก็แค่ประมาณ135กิโลแคลอรี่นะคะในมื้อเช้าคิดว่ามันกำลังดีค่ะแล้วมันก็นมอัลมอนด์เองก็มีประโยชน์ด้วยก็เลยมักจะกินผสมกันนะคะ ลืมบอกไปนะคะคุณน้องดาร์กช็อกโกแลตนะคะ110กิโลแคลอรี่แต่มากับโปรตีนถึง23กรัมเลยนะคะเหตุผลเพราะว่าตัวช็อกโกแลตเองนะคะเขามีตัวโปรตีนอยู่ในส่วนผสมของเขาด้วยนะคะทำให้พอสกัดออกมารวมกับโปรตีนของถั่วเหลืองถั่วลันเตาแล้วค่ะจะได้โปรตีนมากกว่าตัวน้องเมลอนอีก1กรัมที่มาจากช็อกโกแลตนั่นเองค่ะ ส่วน คุณน้องคนนี้นะคะคุณน้องรสเมลอนเนี่ยค่ะ นะคะ120กิโลแคลอรี่ค่ะกับโปรตีน22กรัมก็ไม่ได้น้อยกว่ากันมากนะคะเพียงพอต่อ ความต้องการโปรตีนใน1มื้ออย่างที่เขาแจ้งไว้ค่ะก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะกำลังลดน้ำหนักแล้วคิดว่ากำลังจะเดินทางเวเดียวกันก็คือว่า ใช้โปรตีนเป็นหลักในการลดน้ำหนักเนื่องจาก แต่ละคนมี condition ของร่างกายไม่เหมือนกันส่วนตัวเต้ยเองนั้นคุณหมอก็คือแจ้งมาชัดเจนว่าเราต้องงดอาหารประเภทแป้งไขมันนะคะน้ำตาลเอยใดๆเอยครีมเทียมเอยเพราะฉะนั้นที่เราเลือกทานได้ก็จะมีประมาณว่าเป็นโปรตีนแล้วก็พวกผักต่างๆนะคะแล้วเราเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนแบบ คลั่งไคล้ในการทานผักขนาดนั้นเนาะเราก็เลยเดินทางสายโปรตีนนะคะ แล้วจากการที่กินโปรตีนจากอาหารและควบคุมแคลด้วยเนี่ย มันเกิดปัญหาเรื่องได้โปรตีนไม่เพียงพอผมร่วงนะคะ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องหาโปรตีนอื่นๆ เพิ่มเติมเสริมขึ้นมา ซึ่งเรานั้นก็ไม่สามารถที่จะทานเวย์โปรตีนได้เนื่องจากคลื่นไส้ก็เลยหันมารับประทานโปรตีนจากพืชตัวนี้แทน ซึ่งตอบโจทย์ทุกอย่างตัวนี้รับประทานแล้วไม่มีปัญหาชีวิตใดๆค่ะ แล้วก็ สามารถทำให้ลดน้ำหนักได้อย่างต่อเนื่องอีกด้วยนะคะ ก็ถ้าหากเพื่อนๆสนใจโปรตีนเชค Adella นะคะ ตอนนี้เรานั้นไม่ได้เป็นผู้บริโภคอย่างเดียวเราหันมาเป็นผู้ขายแล้วด้วยนะคะ ถ้าเกิดสนใจยังไงค่ะ ก็ติดต่อมาได้ที่ Adella by ka.studio นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์พิกัดไว้ให้นะคะ ใน description สนใจยังไงก็ทักมาได้นะคะ แม่ค้าขายเองจ้า วันนี้ขอบคุณมากนะคะสำหรับผู้ที่สนใจในเรื่องของการลดน้ำหนักที่เข้ามาดูคลิปนี้กัน ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าจะมีข้อมูลดีๆของการลดน้ำหนักอะไรมาแชร์เพิ่มเติมอีกค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้จะได้ไม่พลาดนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย